เปิดอยู่ 92,000 67,000 นี่เลยเปิดอยู่ 108,000 คันนี้ถูก
เฮ้ยแต่สวยนะพี่ต้นได้รถเครื่องเสียงป่ะเนี่ย มี preamp ด้วย
หน้าสวยรถป้ายแดงเกือบล้านนะครับป้ายแดงเกือบล้าน
ครับ อุ้ยวีคอร์สล้านนะพี่เกียร์ธรรมดายังแตะล้านเลยนะ
จริงปะ
จริง
ล้านตีไปเลยล้านหนึ่ง 2 3 4นะตัวนี้ภาษี 66นะครับภาษีปีละประมาณ
ล้านนะ หน้ากระสุนแล้วอ่ะ ครับ
4,000 กว่าบาทแล้วเปิดอยู่135นะครับโคตรถูกนะฮะนี่ก็
สวยอ่ะ
20,000 กว่าบาทนี่ลดราคา 22,000 22,000 บาทนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่เพจสยามอินเตอร์การประมูลครับง่ายๆใครๆก็ประมูลได้นะครับ
จ้า ครับ ใครๆก็ประมูลได้ ครับพี่
ไปดูร้านหนึ่งกัน
อ่ะเลยตรงไหนก่อนเลยเดี๋ยวพี่ไปเลย
ด้านหลังด้านหลังด้านหลังนี่เลยคือตอนนี้มันขยับไปไหนไม่ได้แล้วรถมันเต็มหมดนะครับวันนี้รถทั้งหมดเกือบ900ไม่เกือบดิ
ใช่ โอ้โห9กว่า
900กว่าคันเกือบ 1,000 คันนะครับ
เกือบพัน
นี่
เอาอะไรดีพี่
อันนี้เรียกว่าของดีราคาถูกสมรรถนะดีนะครับแต่ว่าล้อมันใหญ่ไปหน่อยไปเปลี่ยนเอาสำหรับคนที่ใช้งานนะครับ
BT จ้ะ ดีมาก Okay.
2.2 นะครับตัวนี้เป็น Freestyle Cab ครับเปิดอยู่ 92,000 เบิร์ดคันนี้ดีเซลหรือเบนซิน
จ๋า ดีเซลหรือเบนซิน ขอดูตูดนิดเดียว
39 ดูตูดนิดเดียว
จ้ะ
ดูตูดเอดาแทนได้ไหม
ไม่ได้พี่จะฮาโลวีนแล้ว ดีเซล
ดีเซล 67,000 ปีสูงอยู่นะปี 13 หน้าร้านขายอยู่ 170,000นะครับ 170,000 180,000นะครับตัวนี้แล้วก็มี
ครับ
Go Series นะครับ Spec Hub Go Series คันนี้เป็น SLX
ตัวเตี้ยเฮ้ยแต่สวยนะพี่ต้นได้รถเครื่องเสียงป่ะเนี่ย
นี่เลยเปิดอยู่ 108,000 คันนี้ถูก
มี preamp ด้วย
หน้าสวยเป็น Go Series นะครับนี่เดิมๆหน้าเดิมเบ็ดเสร็จไม่เกิน
นี่ ใช่
150,000นะครับรถคันนี้เคยเก็บสีรอบนอกมาแล้วนะครับห้องเครื่องเดิมฝาเดิมนะครับทุกอย่างน็อตยังไม่ขยับเลยนะครับอันนี้หน้าเดิมจริงๆนะครับเดิมเราบอกเดิมนะฮะคันนี้ 108,000
โอ้ จ้ะ เพจแท้ด้วย แชมป์ แท้ไหมเนี่ย
โคตรถูกอะเบิร์ดอันนี้ TRD แท้นะ
นี่
TRD แท้นะครับ
เนี่ยถ้าเนี้ยอันนี้คุ้มเลยล่ะ
เบาะ TRD เป็นเกียร์ออโต้วีโก้แชมป์นะครับหน้าแชมป์ละตัว Prerunner นะครับตัว
โอ้ได้เกียร์ออโต้ด้วยอ่ะ ได้เกียร์ออโต้ด้วยอ่ะ
Double Cab
แชมป์แท้ด้วย
TRD นะครับเป็นรุ่น E
แชมป์แท้ด้วย
เขาจะเป็นเอกลักษณ์เลยเบิร์ดเบาะเขาจะเป็นลายปั๊มตัว TRD กล้องเห็นไหม
ครับ ใช่ หายากนะหายากนะตัวนี้ไม่ค่อยเจอเลยนะ
เห็นไหมนี่ไง เป็นกำมะหยี่หน้าร้านพี่ว่าต้องมี 300,000 เกิน 350,000 ดาออโต้เผลอๆ 400,000 V-Cross นะครับ V-Cross ก็อยู่
เราไปวีคอส โอ้ยนั่นแก๊งโฟเลยนะไอ้คู่นั้นก็โฟนะคู่นะ
200,000หน่อยๆ V-Cross เอ้ยมาดูหน่อยเข้ามาดูหน่อย
คู่นั้นโฟทั้งคู่เลย
นี่เลย2 3 4นี่ V-Cross 4 ประตู
จ้ะ นี่ เป็นเกียร์
manual
แต่ได้วีคอสนะ
ใช่
แต่เราได้วีคอสนะ
V-Cross นะครับรถป้ายแดงเกือบล้านนะครับป้ายแดงเกือบล้าน
ครับ อุ้ยวีคอสล้านนะพี่เกียร์ธรรมดายังแตะล้านเลยนะ
จริงปะ
จริง
ล้านตีไปเลยล้านหนึ่ง 2 3 4นะตัวนี้ภาษี 66นะครับภาษีปีละประมาณ
ล้านนะ หน้ากระสุนแล้วอ่ะ ครับ
4,000 กว่าบาทแล้วเหลือ 4,000 เบ็ดเสร็จก็ไม่น่าจะเกินเลข3นะครับไม่น่าจะเกินเลข3
โอ้โหแต่แบบ
รถคอกเพลาลอยนะครับ
นี่
เสริมแหนบเพลาลอยนี่เรียบร้อยแล้ว เป็นเพลา
โอ้ยเผาเป็นพวก
รถหกล้อ
ใช่เป็นพวก6ล้อเล็ก6ล้อกลาง
เพลาหกล้อเล็กตัวนี้มันจะรับน้ำหนักได้
เนี่ย 3ตันสบายเลย
เป็นตันๆเลยนะครับ ตัวนี้หน้าร้านขายอยู่ 400,000 401,000ประเมินราคา
ใช่ ใช่ เอาเพลาก่อนนะเพลาอย่างเดียวผมว่ามี20,000 เพลารวมล้อ
ถ้าแหนบเท่าไหร่ แหนบเท่าไหร่
แหนบผมก็ว่ามีอีกประมาณ 7-8 พันเพราะว่ามันต้องแล้วแต่ตัด
ทำไมแพงจัง พี่ซื้ออยู่เซเว่น18 บาทเองแหนบ
ขอหนวด
เอาละโอเค คนละแหนบคนละแหนบเฉพาะไอตัวล้อเนี่ยพร้อมยางเนี่ยก็ 4-5 พันแล้วนะ
ครับ จ้ะ เพราะว่าพอเราใส่เพลาเนี้ยเขาส่วนใหญ่เขาจะนิยมเป็นขอบ
อ๋อ
15แล้วเขาต้องเพิ่ม ความหนาของยางจ้ะ
ใครถามหานาวาร่า NP
มาเลย
300 ปี 15 ไม่ชน เป็นตัว E นะนี่ออปชั่นเขามือหมุนจะเป็นโครเมียม
ครับ
แล้วก็กระจกข้างจะเป็นโครเมียม
กระจังหน้าโครเมียม
หน้าร้านขายอยู่
จ้ะ
28 นะครับ
ครับ
208,000นะฮะ
โอ้โหราคา
ขอเปิดดูหน้าหน่อยเบิร์ดภาษี 66 นะครับ
ได้เลยจ้ะยินดีเลยพี่
ปี 15 ไม่ได้ครับ
ได้ไหม
อันนี้ไม่น่าดูฮะหน้าอันนี้น่าดูกว่า หยอกเล่นหยอกเล่น
อ่ะ
หุยตกใจ
โอ้โห
ตกใจนึกว่างู
สวยอ่ะ
ตกใจอันนี้มันหลุดนะฮะมันหลุดมันหลุดมันหลุดนะครับโอ้ขวัญอ่อนหน้าเดิมๆเกรด
ครับ
C แต่ฝาหน้าเนี่ย
รหัสแท้ป่ะ
มีเอาไปซ่อมสีมาละ
มีไลท์นะมีนะมีไลท์มา
ไม่ฝาเดิมแต่มีรอยถอดเปิดอยู่
จ้ะ
135 นะครับโคตรถูกนะฮะหน้าร้านก็ต้องมีสัก
สวยอ่ะ
2627ละตัวนี้
ใช่
แน่นอนเลย นี่ก็ 20,000 กว่าบาท นี่ลดราคา 22,000 22,000 บาทนะครับ อันนี้เป็นตัว Open Cab นี่ฮะ
ยังหาได้นะ
ราคารถ 22,000นะครับ เป็นมือหมุน 2.5 XL นะครับ
สวยนะสวยนะ
ตัว Limited 2.0 Limited ตัวนี้
จ้ะ เป็นชุดแต่งของคล้ายๆกับ
Ford Ranger
Raptor
นี่ตัวนี้ขับ 4 นะครับ ออโต้
โอ้โหเพิ่มความดุดัน
นี่นะฮะ จะมีโลโก้ไอดาอยู่ข้างหน้านะครับ ทุกคนดูได้เลยนะครับคันนี้เป็น
จ้ะ
Ford ตัวนี้นะครับ จริงเหรอพี่ ฮะ
ฮะ
บ้า
ไรโน่
อันนี้ ให้กระต่าย หยอกหยอกเกรด B นะครับ Ford Ranger ตัว
ครับ
Limited นะครับ
อู้สวยนะสวยนะสีบอล 2.2 จ้ะน่าจะเป็น 2.2 นะยังไม่ใช่ 2.0 ใบ
ใช่ 2.2 อันนี้เป็น
น่าจะเป็น 2.2 อยู่
6 speed นี่เขาจะมีบอกอยู่ 2.2 6 speed นี่คือ 6 เกียร์
ครับ
คันนี้เปิดอยู่ 300,000 น่าจะ
จ้ะ
3 ต้นๆ ตัวนี้ไม่แพง
ครับ
เฮ้ย ฟอร์ดเยอะมากว่ะ
ฟอร์ดเยอะเนาะ
SIA ตอบแทนลูกค้าสมาชิกพาเที่ยวมัลดีฟส์มูลค่ากว่า 3 ล้านบาท กับทริปท่องเที่ยวมัลดีฟส์สุด Exclusive สุขสนุกสดชื่นกับธรรมชาติ กินไม่อั้นพร้อมกิจกรรมอีกมากมาย เช่น กิจกรรมดำน้ำชมธรรมชาติใต้ท้องทะเล และชมปลากระเบน กับกิจกรรม Manta Snorkeling ดูความสวยงามใต้ท้องทะเล ผ่านเรือท้องกระจกกับกิจกรรม Semi Submarine และกิจกรรม Sunset Cruise ล่องเรือชมพระอาทิตย์ตก สุดโรแมนติก อีกทั้งยังมีกิจกรรมสุดพิเศษอื่น ๆ อีกมากมาย สำหรับในปี 2566 นี้จัดหนักจัดเต็มยิ่งกว่าเดิมกับทริปสะสมแต้ม member ปี 2566 พาลูกค้าเที่ยวทั้งยุโรป เอเชีย และภายในประเทศไทย รายละเอียดการสะสมแต้มตามข้อมูลที่ขึ้นข้างต้น จัดเต็มกว่าเดิมแน่นอน สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร 02 119 7111